สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำมันฝรั่งรสหม่าล่านะคะ
特別な
อันนี้รอมานานมากเลยค่ะ
あなたに
เป็นตัวฮิตตัวดังใน TikTok อีกหนึ่งตัวนะคะ
いる暖かい
จะมาลองชิมกันค่ะ
だから瞳の中にある
ห้าบาทเท่านั้นนะคะ ห้าบาท ห้าบาทที่ร้านสุปราณีเท่านั้นค่ะ
私の大きな野望。
กลิ่นทะลุห่อเลย หอมมาก ว้าว ข้างในจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อืม ของอร่อยมาก ห้าบาทเท่านั้นค่ะ
みんなの笑顔が太陽みたいに暖かいだから
ที่ร้านสุปราณีนะคะ ร้านสุปราณี
いつまでもこのまま
อะไรคะ ปากทางปงเตาค่ะ
私を楽し
อย่าลืมนะ ถ้าลืมหนูเสียใจนะ
ませて隠しまたい
ห้าบาทเท่านั้นค่ะ
この可愛さ
อุ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ บางมากเลยอ่ะ
止まらないだからいつ。